ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ สิบแปด เดือนที่ สิบ ในหัวข้อเรื่อง พื้นฐานที่ถูกต้อง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สอง เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปนเพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สอง พี่น้องคะ ทุกสิ่งที่ยืนหยัดและอดทน จำเป็นต้องมีรากฐานที่ดี และมั่นคงดั่งหินผา ดังนั้นคริสเตียนทุกคนต้องมีรากฐานที่ถูกต้อง แห่งพระคำของพระเจ้า และหลักคำสอนของพระคริสต์ สิ่งนี้เริ่มต้นด้วยความหิวกระหายพระคำของพระเจ้าที่บริสุทธิ์และไม่เจือปน ไม่มีสิ่งใดยกเว้นพระคำของพระเจ้าที่รับประกันการเติบโตฝ่ายวิญญาณของคุณ ในพระธรรมกิจการบทที่ สิบเก้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ พระคัมภีร์เน้นถึงการเติบโตไปสู่ความสมบูรณ์แบบ โดยเริ่มต้นด้วยความแน่ใจว่าคุณเข้าใจสิ่งที่เป็นพื้นฐาน ลูการายงานถึงวิธีที่อัครทูตเปาโลใช้ที่โรงเรียนของทีรันนัส เพื่ออธิบายและสอนโดยการนำเสนอพระคำของพระเจ้าเป็นประจำทุกวันแก่คริสเตียนใหม่ เป็นเวลาสองปี พี่น้องคะ อาจารย์เปาโลมีคนประเภทต่างๆ ที่อยู่ในขั้นตอนต่างๆของการเรียนรู้ แต่อาจารย์เปาโลทำให้พวกเขาทั้งหมดมีพื้นฐานฝ่ายวิญญาณที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามหลังจากรากฐานแล้ว สิ่งสำคัญต้องเคลื่อนไปอยู่ในชั้นเรียนที่สูงกว่าเดิม คำสอนที่ก้าวหน้ากว่านั้น ในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามกล่าวว่า เพราะฉะนั้นขอให้เราผ่านหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ โดยไม่วางรากฐานซ้ำอีก คือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายและเรื่องความเชื่อในพระเจ้า และคำสอนเรื่องพิธีล้างชำระต่างๆ การวางมือ การเป็นขึ้นจากความตาย และการลงโทษชั่วนิรันดร์ ถ้าพระเจ้าทรงอนุญาต เราก็จะได้เดินหน้าต่อไป สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดช่วยวางรากฐานที่ดีและมั่นคงสำหรับคริสเตียนและพันธกิจที่ประสบความสำเร็จและอิ่มเอมใจได้พระคำของพระเจ้าเกี่ยวกับการมีรากฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิตของคุณเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับความคิด จงใคร่ครวญถึงสิ่งนี้เสมอ พระองค์กล่าวว่าเพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลาแล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้นแต่บ้านไม่ได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลาแต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลาสร้างบ้านของตนไว้บนทรายแล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมพัดปะทะบ้านนั้นบ้านนั้นก็พังทลายลงและการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่พี่น้องคะพระธรรมในข้อนี้เปิดเผยและยืนยันอยู่ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะคะสรรเสริญพระเจ้าให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะพระบิดาที่รักข้าพระองค์ทุ่มเทอย่างเต็มที่ต่อพระองค์และต่อพระคำแห่งพระคุณของพระองค์ซึ่งสามารถเสริมสร้างข้าพระองค์ขึ้นและช่วยให้ข้าพระองค์เดินและเพลิดเพลินกับมรดกที่ชอบธรรมของข้าพระองค์ในพระคริสต์ข้าพระองค์ถูกสร้างบนพื้นฐานที่มั่นคงดั่งหินผาของพระคำและเติบโตขึ้นผ่านทางพระคำและพระวิญญาณข้าพระองค์ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระสิริสู่พระสิริและถูกวางไว้ในตำแหน่งที่จะทำให้ลิขิตชีวิตและแผนการสำหรับชีวิตของข้าพระองค์สำเร็จในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่าพระคำเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับความคิดของคริสเตียนพี่น้องคะวันนี้พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราว่าคริสเตียนทุกคนต้องมีรากฐานที่ถูกต้องแห่งพระคำของพระเจ้าและหลักคำสอนของพระคริสต์โดยที่ให้เราเริ่มต้นจากหัวใจของเรา ที่จะมีหัวใจในการกระตือรือร้นที่จะแสวงหาความเข้าใจผ่านพระคำของพระเจ้าในทุกวัน มีการสามัคคีธรรมอยู่เสมอ พระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่รับประกันการเติบโตฝ่ายวิญญาณของผู้เชื่อทุกคน เรียนรู้ด้วยการเปลี่ยนแปลงความประพฤติเก่า กลับใจใหม่ เรียนรู้เรื่องความเชื่อ คำสอน เพราะพระคำของพระเจ้ากล่าวว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดช่วยวางรากฐานที่ดีและมั่นคงสำหรับชีวิตคริสเตียน และทำพันธกิจที่ประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้นะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังที่พี่น้องจะมีการเติบโตและเรียนรู้พระคำของพระเจ้าในทุกๆวัน พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์